าแล้วก็มองหาโอกาสจริงๆนะครับผมเองเนี่ยถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆครับคุณพ่อคุณแม่ชอบพูดกลอนให้ฟังอยู่กลอนหนึ่งนะฮะกลอนนั้นเขาบอกว่าเอ่อเมื่อมั่งมีมากมายมิตรหมายมองไม่รู้ใครเคยได้ยินไหมฮะเมื่อมัวหมองมิตรมองเหมือนหมูหมา เมื่อไม่มีหมดมิตรมุ่งมองมาเมื่อมอดม้วยแม้นหมูหมาไม่มามอง นะแต่วันนี้เมื่อมาเจอ MonaVie อาจมัวมน มันมืดมนมากมายว่าจริงหรือจงมุ่งมั่นเรียนรู้และฝึกปรือเพราะเราคือ MonaVie Millionaire ครับเอาปรบมือว่าที่เศรษฐีใหม่ของ MonaVie ทุกคนนะครับบอกเลยว่าดีใจนะครับที่ทุกคนได้เข้ามารับโอกาสนี้นะครับมาดูกันดีกว่า ลองถามตัวเองดูนะครับก่อนที่จะมารู้ว่าเรื่องเงินเงินทองทองคืออะไรลองถามตัวเองดูว่าแล้ววันนี้เนี่ยมีไลฟ์สไตล์หรือรายได้มันถูกใจเราหรือยังนะครับมีบางคำถามก็บอกว่าขณะนี้คุณรักงานที่คุณทำอยู่หรือเปล่าหลายคนรักนะครับแต่ว่ารู้สึกโอ้โหเดินทางเหนื่อยเหลือเกิน
เราได้ตัวนี้มาปะ
นะครับเสียเวลาไปบนถนนเยอะเหลือเกิน
ได้ตัวนี้มาปะ
รักก็รักแต่ที่ทำงานอยู่ไกลบ้านเหลือเกินแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับผมเองก็เป็นสถาปนิกนะครับก็รักงานที่ทำนะครับแต่บางครั้งเราเองก็บอกเลยว่าบางครั้งมันก็ไม่ตอบโจทย์อยากมีเวลาอยู่ครอบครัวมากกว่านี้นะครับอยากท่องเที่ยวแล้วก็มีรายได้ด้วยนะครับอ่าหรือบางคนบอกว่าเอ๊ะมาวันนี้เนี่ยอาจจะเป็น
ไม่ได้
มีใครรับราชการอยู่ไหมครับต้องขอโทษด้วยผมมีคนรู้จักรับราชการมีหนึ่งท่านนะครับเขาเป็นเขาเรียกว่าราชการห้าดาว นะฮะคือดาวทั้งบ้านดาวทั้งรถดาวทั้งตู้เย็นดาวทั้งทีวีดาวทั้งเมียเลยเขาเรียกว่าราชการห้าดาวนะครับคือคุณเองไม่อยากเป็นมนุษย์เงินดาวก็พยายามหาวิธีเรียกมองหาโอกาสให้ตัวเองนะครับหรือแม้กระทั่งวันนี้ถ้าคุณเข้ามาต้องการมีรายได้พิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งหมื่น บาท สองหมื่น บาทผมอยากจะบอกว่าทุกคนเกิดมามีสิ่งหนึ่งที่เท่ากันนั่นคือเวลา ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องเรียนรู้วิธีทำไงให้เวลาของเรามีคุณค่าที่สุดนะครับอลองดูภาพนี้สักนิดหนึ่งเห็นภาพนี้รู้จักไหมครับ ภูเขาน้ำแข็งนะครับไม่ใช่เรื่องไททานิกนะแต่จะบอกว่าที่ผมบอกว่าเราเห็นกันส่วนใหญ่เนี่ยคือส่วนนี้ใช่ไหมฮะที่เรามองเห็นกันทั่วไปคือส่วนที่โผล่พ้นน้ำมานั่นเองจริงๆแล้วผมอยากจะเปรียบเทียบเหมือนกับทุกๆวันนี้ที่เราทำอยู่เราใช้ศักยภาพในร่างกายของเราเนี่ยในพลังงานเราเพียงแค่เจ็ดส่วนนี่คือทางจิตวิทยาเขาบอกเลยนะคุณใช้พลังงานแค่นี้เองที่คุณบอกโอ้โหคุณมีรายได้หรือทำงานอยู่ทุกวันนี้คุณใช้แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่อีกที่เหลือที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำนั่นคือพลังแฝง คุณเคยหาวิธีเรียกมันออกมาใช้หรือยัง เขาบอกว่าพลังแฝงนี่เยอะมากคุณเคยเห็นเวลาไฟไหม้ไหมยกได้แม้กระทั่งตุ่มตู้อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดนะฮะเขาบอกว่ามนุษย์เรามีพลังแฝงเยอะมากแต่ไม่รู้วิธีเอามาใช้ นะครับเพราะฉะนั้นคราวนี้เรามาดูกันว่าแล้วโมนาวีเนี่ยมันมีโอกาสไหมที่เราสามารถดึงพลังแฝงออกมาใช้ได้นะครับโมนาวีเนี่ยเขาบอกเป็นธุรกิจเครือข่ายที่สร้างเศรษฐีมีสถิติที่ชัดเจนมากมายมีเป็นร้อยๆท่านนะครับที่มีรายได้มากกว่าหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐต่อเดือนหรือประมาณสามล้านบาทนะครับมีห้าสิบคนนะครับที่ติดระดับ top ยี่สิบ top สองร้อยนะครับของธุรกิจธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับทั่วโลกมีเป็นหมื่นๆเป็นแสนบริษัท แต่โมนาวีทำได้ยังไงนะครับ สองร้อยคนแรกนะครับแต่มีโมนาวีถึงห้าสิบคน แล้วในสี่คนนะครับมีสี่คนเนี่ยที่ติด top สิบและรั้งอันดับหนึ่งของโมนาวีไม่ปรบมือให้โมนาวีเลยครับแสดงว่ามันเป็นโอกาสจริงๆนะครับหลายๆท่านอาจจะรู้จักธุรกิจเครือข่ายเยอะแยะนะครับพี่แอมบ้างน้องนูบ้างพี่เธออะไรเยอะแยะโอ้หลายพันเลยนะฮะพวกเนี้ยแต่เขาอยู่มานานแล้วแต่ทำไมมีบริษัทที่ชื่อว่าโมนาวีเนี่ยมาแซงได้ อ่าคราวนี้มาดูกันว่ามันเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะข้อนี้ครับถ้าสมมุติว่าเราอยากรู้ว่าธุรกิจนี้จะเริ่มยังไงไม่ยากครับเริ่มต้นเราก็แค่เป็นเจ้าของธุรกิจก่อนนะครับเริ่มต้นด้วยการสมัครนะครับหลังจากสมัครแล้วเนี่ยเราก็มองว่าเป็นธุรกิจแบบไหนลงทุน เป็น step ของเราเองนะครับเราต้องการจะเริ่มต้นแบบไหนนะครับสองขวดหนึ่งกล่องมีสี่ขวดหรือว่าสองกล่องแปดขวดอยู่ที่ตัวเราเป็นคนมองธุรกิจของเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการเริ่มต้นที่แตกต่างก็มีผลลัพธ์ที่แตกต่างในเรื่องของรายได้เหมือนกันนะครับในเรื่องของการรับรายได้แต่สำคัญคือไม่ว่าคุณจะเริ่มแบบไหนคุณสามารถทำการค้าได้เลยครับเราเป็นธุรกิจเงินสดนะครับคุณสามารถทำธุรกิจขายปลีกนะครับมี กำไรเข้ามาทันทีนะครับแต่ถ้าสมมติหลายๆคนนะครับที่เขาแนะนำก็จะเริ่มแบบสองกล่องเพราะว่าหนึ่งกล่องให้ตัวเองและครอบครัวอีกหนึ่งกล่องเอามาทำเทสเหมือนที่เมื่อกี้ทุกคนได้รับชิมอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยนะผ่านอย.แล้วด้วยอย.แปลว่าอะไรครับ
อร่อย
อร่อยนะฮะเพราะนั่นคือทุกคนทานแล้วก็มีความสุขสดชื่นนะครับ นี่ข่าวใหม่เลยครับก็เรียกว่าเออคุณเดสมอนด์บอกว่าหลังจากวันที่ห้ากรกฎาคมห้าตุลาเนี่ยนะครับค่าสมัครจะไม่ใช่สามร้อยแล้วครับจะเพิ่มมาอีกห้าร้อยเป็นแปดร้อยนะครับวันนั้นก็ยังไงคุณมีคนรู้จักก็บอกบอกเขาหน่อยแล้วกันนะครับหลังจากวันที่ห้านี่นี่คือข่าวใหม่นะครับโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตรงนี้ค่อยคุยกับที่ปรึกษากินนะครับเดี๋ยวค่อยคุยคุยนอกรอบอีกทีนะครับเอ่อตรงนี้เนี่ยอยากจะขอนำเสนอนิดนึงครับในเรื่องของโมนาวีถ้าคุณทำธุรกิจนะครับเราจะมีการจ่ายเอ่อในเรื่องของรอบคอมมิชชั่นเนี่ย มีเป็นรายอาทิตย์เลย นะครับถ้าคุณเจอเพื่อนคุณหรือคนที่เขามีปัญหาเรื่องของเอ๊ะ อยากมีรายได้เสริมหรือมีรายได้ด่วนๆช่วยเขาหน่อยได้ไหม ไม่ต้องไปหาเงินกู้นะครับลองให้เขาลองเข้ามาดูโอกาสตรงนี้ถ้าเขาสามารถทำได้นะครับทุกอาทิตย์นะครับมีค่าคอมมิชชั่นจ่ายให้เขาถ้าเขาต้องการทำงานต้องการพิสูจน์ตัวเองที่นี่จ่ายเป็นรายอาทิตย์ดีไหมครับ ยังไม่เข้าใจ นะครับดีนะครับเพราะคุณสามารถทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ขึ้นได้ตลอดเวลานะครับเป็นโอกาสครับ โอเคถัดมาครับคราวนี้มาดูในเรื่องของแผนธุรกิจก่อนนะครับหลังจากการเริ่มต้นธุรกิจมี step ง่ายๆไม่ยุ่งยากครับ MonaVie นะครับอย่างแรกเริ่มต้นด้วยการลงทะเบียนเป็นสมาชิกก่อนนะครับหลังจากเริ่มต้นแล้วนะครับคุณก็ทดลองใช้สินค้าด้วยตัวคุณเองนะครับเริ่มสั่งของครั้งแรกจะเป็นหนึ่งกล่องสองกล่องสามกล่องถ้าเป็นอย่างออสเตรเลียหรือว่าที่ต่างประเทศที่ญี่ปุ่นหรือว่ามาเลเซียเขาทำกันก็เขาเลือกที่สามกล่องถึงหกกล่องเลยด้วยซ้ำนะครับพอเขามองเป็นธุรกิจนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับก็ลงทะเบียนในการจัดส่งอัตโนมัติตรงนี้ก็เดี๋ยวลองคุยกับที่ปรึกษาดูนะครับนอกสิ่งที่ต้องโฟกัสนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกิจนะครับก็เรียกว่าต้องมองตัวเองเป็น star ก่อนข้อสี่ที่สำคัญมากนะครับต้องเข้าใจว่าอะไรคือ star นะครับแล้วตัวที่ทำให้คุณเนี่ยสำเร็จได้ในธุรกิจนี้ก็เรียกว่าธุรกิจการสร้าง star นะครับไม่ต้องไปขึ้นเวทีเดอะสตาร์นะครับ MonaVie เรามีให้นะครับอ้าวคราวนี้มาดูกันว่าแล้ว star เป็นยังไงนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้เป็น right compensation จริงๆนะครับมาดูรายได้ทางแรกนะครับสมมติตัวคุณเองนะครับต้องการทำธุรกิจนะครับแล้วก็แนะนำผู้เข้าร่วมธุรกิจนะครับเขาเรียกว่า first order bonus หลังจากตัวคุณเริ่มต้นนะครับยกตัวอย่างสองกล่องนะครับคุณไปแนะนำนาย A นะครับนาย A เขาเริ่มต้นธุรกิจอาจจะน้อยกว่าคุณอาจจะเริ่มที่หนึ่งกล่องนะครับหนึ่งกล่องคือหนึ่งร้อยคะแนนนะครับบริษัทบอกว่าถ้าคุณเริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับคุณจะได้รับไปแนะนำหนึ่งคนคุณได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการที่เขาเริ่มต้นถ้าเขาเริ่มต้นหนึ่งร้อยคะแนนคุณก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือยี่สิบเหรียญนะครับตีเป็นเงินเหรียญนะครับ ถ้าคุณไปแนะนำใน B ใน B บอกเออคุณทำเป็นตัวอย่างยอดเยี่ยมเลยงั้นผมเริ่มเหมือนคุณเลยสองกล่องเหมือนกันนะครับ คุณก็จะได้ยี่สิบเหรียญจากคะแนนนะครับจากคะแนนซึ่งบริษัทเป็นการจ่ายในเรื่องของการค่าแนะนำนี่เป็น step แค่เริ่มต้นกันเองนะครับ B นะครับเริ่มสองกล่องคุณก็ได้สี่สิบเหรียญตรงนี้นะครับทำให้คุณเกิดตำแหน่งที่เรียกว่า star bonus star ง่ายๆครับแค่คุณแนะนำซ้ายคนขวาคนแค่นั้นเองคุณก็เป็น star แล้วนะครับแต่ star เนี่ยจะเกิดรายได้ขึ้นมาก็ต่อเมื่อคุณสร้างให้คนอื่นเป็น star นะครับสร้างยังไงนะครับคุณก็บอกอ่ะ A เดี๋ยวเราจะช่วยนายนะลองแนะนำ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เข้ามานะครับพอ A แนะนำหนึ่งกับสองเข้ามา A ก็กลายเป็น star เห็นไหมครับมีติดดาวให้เรียบร้อยอ่ะ B เอาบ้างนะครับตอนที่ A เนี่ยกลายเป็น star ตอนนั้นคุณจะมีรายได้เพิ่มอีกนะครับอีกสี่สิบเหรียญนะครับเป็นรายได้สร้าง star นะครับถัดมาคุณก็ทำงานกับ B เหมือนกันนะครับให้ B แนะนำ บี หนึ่ง และ บี สอง ขึ้นมานะครับ บี หนึ่ง และ บี สอง ก็กลายตัว B ก็กลายเป็น star แล้วก็ได้สี่สิบเหรียญนะครับตามทันนะครับตรงนี้นะครับเอ่อยี่สิบเหรียญกับสี่สิบเหรียญแตกต่างคือในเรื่องของการที่คุณแนะนำแต่หลังจากนั้นคุณช่วยเขาสร้างให้เขาเป็น star คุณจะได้ผลตอบแทนเพิ่มนะครับ เป็นการช่วยกันให้สำเร็จนะครับ คราวนี้มาดูนะครับ ในเมื่อมีทีมสองทีมนะครับ มีทีม A แล้วก็ทีม B แล้วนะครับ เขาก็จะมีการรวมคะแนนเกิดขึ้น ข้างนี้นะครับ เมื่อ B เริ่มต้นสองกล่อง บี หนึ่ง กับ บี สอง เห็นผู้นำทำตามก็ทำตามด้วยก็เริ่มสองกล่องก็มีคะแนนที่หกร้อยคะแนน ถูกไหมฮะ อันนี้สองกล่องก็คือสองร้อย สองร้อย สองร้อยบวกกันก็หกร้อยคะแนน แต่ข้างนี้นะครับมีอยู่คนทุกคนเริ่มเหมือนกันหนึ่งกล่องก็คือสามร้อยคะแนน บริษัทนะครับเขาจะมองดูว่าให้เทียบระหว่างซ้ายกับขวานะครับ ข้างไหนน้อยกว่าข้างนี้ใช่ไหมครับสามร้อยคะแนน บริษัทก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ไปคูณก็เป็นเงินเหรียญออกมา ก็คือสามสิบเหรียญสามร้อยคูณสิบก็สามสิบเหรียญรวมเป็นเสร็จนะครับ รายได้ทั้งหมดนะครับ เพียงแค่คุณแนะนำ A กับ B แค่สองคน และช่วย A กับ B ให้เป็น star เท่านั้นเอง คุณมีรายได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเหรียญหรือ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทในอาทิตย์แรก ดีไหมครับในอาทิตย์แรก มีรายได้
ดี
ห้าพัน ในอาทิตย์แรก เอาไม่ปรบมือเลยครับ น่าจะโอเคนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจนะครับ นี่คือแผนคร่าวๆนะครับ ถัดมาครับ เมื่อ A กับ B โตขึ้นเรื่อยๆ เขามีรายได้ก็เรียกว่า Commission Team อันนี้เป็นรายได้ของนักบริหารแล้วนะครับ คุณเองก็ช่วยทำให้ทีมงานเติบโตนะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะครับ ทีมงานเติบโตทั้งซ้ายและขวา บอกได้เลยว่านะครับ แผนตัวนี้นะครับ ไม่จำกัดชั้นลึกหมายความว่าทีมงานคุณจะเติบโตไปแค่ไหนก็ตามนะครับ บริษัทเนื่องจากว่าวันนี้เป็นเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของเมืองไทยนะครับ คุณอาจจะไปขยายทีมงานต่างประเทศก็ได้ เพราะเขาไม่จำกัดเครือข่ายด้วยนะครับ คุณสามารถขยายไปทั่วโลกนะครับอ่าสมมุติว่ายอดรวมนะครับของทีมข้างซ้ายนะครับ มีอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนนนะครับ ยอดรวมด้านขวาก็คือมีอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนนะครับ แปดหมื่น กับ ห้าหมื่น อันไหนน้อยกว่ากันครับ ห้าหมื่น นะครับ